นอนกับศพในกุฏิ ผมอาศัยอยู่บ้านกับพ่อสองคน เพราะแม่ของผมนั้น แกได้ไปขายถ่านที่เมืองผีหลายปีแล้ว ไม่กลับมาสักที คงจะรวยไปแล้วละ ผมเป็นลูกคนเดียวครับ ไม่มีพี่ไม่มีน้อง พอบอกว่าอยากได้ลูกอีกคนเหมือนกัน แต่แม่สุขภาพไม่ค่อยจะดี เลยมีแค่ผมแค่คนเดียว ดังนั้น จึงค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง พ่อก็ค่อนข้างตามใจทุกอย่างไม่มีแม่ด้วย อยากได้อะไรก็ได้ พอผมรับราชการครูครับ เลยไม่ค่อยที่จะลำบากเรื่องการเงินเท่าใดนัก ถ้าไม่มีเงินใช้ก็กู้เงินสหกรณ์ได้ไม่มีปัญหา พ่อไม่เอาเมียใหม่เพราะยังรักมันอยู่กับแม่แค่คนเดียว วันหยุด พ่อมักจะพาผมไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ตลอด ด้วยเพราะที่บ้านมีรถอยู่คันหนึ่งไม่เก่าไม่ใหม่ เป็นมรดกตกทอดมาจากของปู่ เที่ยวกันสองคนพ่อลูกก็สนุกดีครับ ผู้ชายด้วยกันอยากไปไหนพ่อก็พาไปแทบทุกที่ไม่มีเกี่ยง ไกลบ้างไกลบ้างแล้วแต่โอกาส เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว ขึ้นเหนือล่องใต้ตะวันออกตะวันตก ผมคิดว่าได้เคยไปเกือบทุกจังหวัดแล้ว ทะเลภูเขาเขื่อนแม่น้ำ นอนโรงแรมบ้างนอนในรถบ้างไม่มีปัญหาอะไร ขอแค่มีห้องน้ำให้เข้าได้ก็โอเคแล้ว ส่วนเรื่องผีนั้น ไปนอนที่ไหนก็ไม่เคยจะได้เจอ ได้มีอะไรออกมาให้ได้เห็นได้สยอง อาจจะเป็นเพราะมันยังไม่ถึงเวลา หรือเขาอาจจะยังสื่อไม่ถึงก็ได้ เลยไม่มีมาให้ได้เห็น จนผมคิดว่า ผีมันคงไม่มีจริงหรอก คนที่บอกว่าถูกผีหลอกคงจะพูดเอามัน เพื่อหลอกคนอื่นก็เท่านั้น ถ้าผีมันมีอยู่จริงๆ พวกผมก็คงจะถูกหลอกไปตั้งนานแล้ว ผมคิดอย่างนั้น แต่แล้ววันหนึ่ง ผมกับพ่อกับมีโอกาสได้เห็นได้สัมผัสกับผีวิญญาณ แบบไม่ได้ตั้งตัวซะอย่างนั้น คือว่าตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่ม สามครับ เทอมสองมันเป็นฤดูหนาว ผมอยากจะไปเที่ยวดูทะเลหมอกที่ภาคเหนือสักหน่อย ตอนแรกกะว่าจะพากันไปช่วงปีใหม่ที่มันเป็นวันหยุดยาวหลายวัน แต่คิดไปคิดมา ถ้าไปเที่ยวช่วงเทศกาลรถคงจะติดแน่ จากที่จะได้ไปเที่ยว คงได้ไปนอนเล่นอยู่ในรถทั้งวันทั้งคืนแทน แค่คิดก็สยองแล้วครับ นรกสำหรับนักเดินทางจริงๆ เลยต้องเปลี่ยนแผน พอดีว่าช่วงเดือนธันวาคมก่อนปีใหม่ มันจะมีวันหยุดยาวหลายวันติดต่อกัน พ่อเลยบอกว่าไปช่วงนี้ไหมรถจะได้ไม่ติด ผมก็โอเคตกลงกับพ่อไปได้หมดถ้าสดชื่น ก่อนไปเที่ยวพ่อก็พาไปซื้อเสื้อกันหนาวสองสามตัวเตรียมพร้อมรับความหนาว พอถึงวันเดินทาง หลังจากเลิกเรียนกลับมาบ้าน พ่อก็ขอนอนงีบเบาแรงสักนิด ตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงคืน อาบน้ำแต่งตัวออกเดินทางด้วยรถเก๋งคู่ใจ ไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวเกือบเกือบเจ็ดโมงเช้า ได้ดูทะเลหมอกยามเช้าพอดี ช่วงกลางวันนั้น พ่อก็พานั่งรถหาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆตั้งแต่เช้าจนเย็น ส่วนที่พักนั้น พวกผมสองคนพ่อลูกกล่าวว่า จะไปอาบน้ำที่ปั๊มแล้วก็นอนในรถเอาไม่ต้องเปลืองค่าห้องให้มันวุ่นวาย ส่วนอาหารการกินนั้น ก็ฝากท้องกับเซเว่นตามปั๊มน้ำมันเอาแต่พอเอาเข้าจริงๆมันกลับไม่เป็นอย่างนั้น ด้วยอากาศที่หนาวมากๆจะจอดนอนในรถเด็กปั๊มก็มาไล่ไม่ให้นอนในปั๊ม แถมยังบอกว่าระวังจะมีโจรมาดักปล้นในช่วงกลางดึกนะจะหาว่ามีบอก ตอนนั้นมันประมาณสามทุ่มแล้วไม่รู้จะทำยังไง ด้วยความที่พวกผมสองคนพ่อลูกเป็นคนง่ายๆกันอยู่แล้ว เลยปั๊มน้ำมันนี้ไปหน่อยจะมีวัดอยู่วัดหนึ่ง พ่อก็เลยชวน งั้นเราไปขอหลวงตานอนที่กุฏิสักคืนดีกว่า ท่านคงจะไม่ใจร้ายไม่ให้พวกเราสองคนพ่อลูกนอนด้วยหรอก พ่อก็เลยขับรถออกจากปั๊ม พอเห็นวัดก็เลี้ยวเข้าไปทันที พอดีเห็นว่ากุฏิหลังหนึ่งยังไม่ได้ปิดไฟ พ่อก็เลยมุ่งหน้าไปทันที อากาศหนาวๆแบบนี้ หลวงพ่อหลวงตาก็คงจะพากันนอนเร็ว พอจอดรถได้ พ่อก็รีบเดินไปเรียกที่หน้ากุฏิ หลวงพ่อหลวงพ่อครับ พวกผมมาขอใบบุญ ขออาศัยหลับนอนสักคืนนะขอรับพวกผมไม่มีที่ไป สักพักประตูก็ถูกเปิดออก เป็นหลวงพ่อรูปหนึ่งที่ยังไม่ได้แก่มากเดินออกมา ท่านเอ่ยปากถามว่ามีธุระอะไรล่ะโยม พ่อก็บอกอีก มาขออาศัยที่หลับนอนสักคืนนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็เมตตาบอกว่า มีกุฏิว่างอยู่หลังหนึ่งพอดี คงจะพอนอนกันได้นะเบียดเบียดกันหน่อยคงไม่เป็นไร ซึ่งพวกผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ขอแค่ให้มีที่เอนกายลงนอนได้ก็ไม่มีปัญหา หมอนผ้าห่มก็มีส่วนตัวเอามาด้วยแล้ว เพราะเรากะว่าจะไม่นอนโรงแรมกันอยู่แล้วมันเปลืองตังค์ เก็บไว้เป็นค่าเติมน้ำมันดีกว่า หลวงพ่อก็เรียกเด็กวัดให้พาพวกผมไปส่งที่กุฏิ ที่อยู่ใกล้ๆกันกับศาลาพักศพ เป็นกุฏิไม้สองชั้นเล็กๆมีชานนั่งเล่นด้วย ข้างล่างเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เห็นปิดประตูเอาไว้อย่างดี เด็กวัดบอกให้ขึ้นไปนอนชั้นสองเลย ชั้นล่างไม่ว่างมีคนนอนอยู่แล้ว พ่อก็บอกขอบคุณเด็กวัดไป ก่อนจะเดินขึ้นไปบนกุฏิ โดยที่มีผมเดินตามหลังติดๆถึงจะไม่ได้กลัวผีอะไรขนาดนั้น แต่บรรยากาศในวัดยามค่ำคืน มันก็ทำเอาเสียวสันหลังได้เหมือนกัน เสียงลมพัดมาแต่ละที ใบไม้เสียดสีกันจนเกิดเป็นเสียงประหลาดน่ากลัว อากาศก็หนาวเย็น ยิ่งดึกก็ยิ่งหนาว พ่อเอาเสื่อมาปูก่อนจะล้มตัวลงนอน ส่วนผมก็กราบหมอนสามครั้งไหว้พระนิดหน่อยพอเป็นพิธี ก่อนจะหลับไปด้วยความง่วง ส่วนพ่อนั้นนอนกรนก่อนผมสั้นแล้ว คนอะไรจะหลับเร็วขนาดนั้น ค่ำคืนอันหนาวเหน็บประมาณตีหนึ่ง ผมกับพ่อก็ต้องพากันตื่นขึ้นมา เพราะเราได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินอยู่นอกกุฏิ มันเป็นเสียงฝีเท้าคนเดินชัดเจน ตอนแรกก็คิดว่า น่าจะเป็นคนที่อยู่ห้องข้างล่างเดินหรือเปล่า เห็นเด็กวัดบอกว่ามีคนนอนอยู่ในห้องนั้น เลยพากันข่มตานอนหลับต่อ แต่เสียงเดินที่ว่านั้นกลับไม่ยอมที่จะหยุดเดินสักที แล้วอีกอย่างเมื่อลองฟังเสียงดีๆ เสียงเดินนั้นมันไม่ได้ดังอยู่ข้างล่างนี่ มันเป็นเสียงเดินนอกชานกุฏิชั้นสองนี่เอง ผมกับพ่อถึงกับลุกขึ้นมานั่งมองหน้ากัน พอได้มาเดินอะไรบนนี้ ด้วยความสงสัย พ่อเลยตัดสินใจที่จะเปิดประตูออกไปดู แต่มันกลับว่างเปล่าไม่มีใครเลย แถมเสียงเดินนั้นก็ยังเงียบหายไปอีกด้วย ก่อนที่พ่อจะปิดประตูเดินกลับมาบอกว่าไม่มีอะไร ไม่เห็นมีใครเลยนอนต่อเถอะ อาจจะเป็นหมาแมวมาเดินก็ได้ จากนั้นพวกผมสองคน ก็พากันนอนหลับต่อ สักพักเสียงเดินที่ว่านั้นก็ดังขึ้นมาอีกแล้ว คราวนี้พวกผมไม่ได้สนใจ อยากเดินก็เดินไปเถอะถ้าไม่ขี้เกียจ จนเคลิ้มจะหลับอีก ทีนี้หูของผมกลับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้นมาเบาๆมันเป็นเสียงร้องไห้ที่ดังใกล้หูมากๆจนต้องสะกิดพ่อถามว่าได้ยินเหมือนกันใช่ไหม พ่อก็บอกว่าได้ยินสิเสียงชัดขนาดนี้ เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นนั้นก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆจนหลังๆมันเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ที่โหยหวนมากๆเหมือนคนจะขาดใจตาย ผมกับพ่อมองหน้ากันอีกครั้ง คำถามเกิดขึ้นมากมาย ผู้หญิงที่ไหนมาร้องไห้ดึกดื่นในวัดแบบนี้ หลวงพ่อกับเด็กวัดไม่พากันได้ยินหรอ ก่อนที่ผมจะรู้สึกแปลกๆมันอึดอัดอึดอัดยังไงบอกไม่ถูก มันเหมือนกับมีแรงกดดันอะไรบางอย่าง เหมือนมีใครบางคนมาอยู่ที่ห้องนี้ด้วยอีกคน เมื่อทนไม่ไหวเลยลุกขึ้นมานั่ง ซึ่งพ่อก็เป็นเหมือนกัน มันอึดอัดจนนอนไม่ได้ เลยคิดว่าจะเดินไปเปิดประตูออกให้อากาศมันเข้ามา แต่แล้วทันใดนั้นเองสายตาเจ้ากรรมของผม มันกลับมองไปเห็นอะไรบางอย่าง จนต้องสะกิดพ่อให้หันมาดูด้วยกัน มันมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่มุมห้อง ผมค่อนข้างใจเจ้ายืนก้มหน้าก้มตาร้องไห้นิ่งๆแบบนี้ไม่ต้องสืบว่าเธอเป็นคนหรือว่าเป็นผี ประตูกุฏิก็ยังถูกล็อกอย่างดีแล้วผู้หญิงคนนี้เธอจะเข้ามาได้ยังไงเข้ามาตอนไหน พอผมด้วยความที่แกค่อนข้างที่จะธรรมะธัมโม ถึงแม้จะตัวสั่นๆก็กลัวอยู่บ้าง แต่พ่อก็ยังพอมีสติถามผู้หญิงคนนั้นออกไป คุณต้องการอะไร พวกผมสองคนพ่อลูกแค่มาขอซุกหัวนอนสักคืนเท่านั้นพรุ่งนี้ก็ไปแล้วอย่ามารบกวนกันเลย ก่อนที่จะมีเสียงผู้หญิงคนนั้นพูดตอบกลับมา ฉันอยากได้บุญ เธอพูดเท่านั้น ก่อนที่จะค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา คนที่ไม่เคยได้เจอผีอย่างผม ถึงกับกระโดดกอดพ่อทันที เกิดมาเพิ่งได้เคยเจออะไรแบบนี้ พ่อก็ท่องบทสวดแผ่เมตตาออกไปให้เธอ พร้อมกับบอกว่า เดี๋ยวตอนเช้าจะทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แล้วกัน จากนั้นผมกับพ่อก็พากันนอนหลับต่อ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าของวันใหม่ พ่อพาผมไปหาซื้อขนมนมเนยมารอใส่บาตรกับหลวงพ่อที่วัด เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น คนที่พวกผมได้เห็นเมื่อคืน พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็พากันกราบลาหลวงพ่อ ที่ท่านใจดีอุตส่าห์เมตตาให้ที่ซุกหัวนอน ถึงแม้จะมีผีออกมาขอส่วนบุญด้วยก็เถอะ ตอนที่เดินออกมาจากศาลา เด็กวัดคนเมื่อคืนก็เดินมาถามพวกผมว่า เมื่อคืนนอนได้ไหม มีอะไรออกมาให้ได้เห็นหรือเปล่า ผมก็เลยเล่าสิ่งที่ได้เจอเมื่อคืนให้ฟัง ก่อนที่เด็กวัดคนนั้นจะเล่าอะไรให้ฟัง ธรรมดาแหละ ใครมานอนที่กุฏินี้เป็นต้องโดนเธอมาขอส่วนบุญกันทุกคน รู้หรือเปล่า ว่าศพของเธอน่ะอยู่ห้องข้างล่างในกุฏิที่พวกผมไปนอนเมื่อคืนนั่นแหละ ญาติญาติของเธอบอกขอฝากศพเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาจัดการ แต่นี่ก็หลายเดือนแล้วไม่เห็นมาสักที หลวงพ่อท่านเห็นว่ามันไม่มีที่เก็บศพ ก็เลยเอาศพของเธอไปเก็บไว้ที่ห้องนั้น ผู้หญิงคนนี้เธอน่าสงสารมากๆถูกรถชนตาย แต่ญาติพี่น้องก็ไม่ยอมมารับศพของเธอกลับไปสักที และก็คงจะไม่มีใคร เคยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเธอ เธอเลยได้ออกมาขอส่วนบุญกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อย กุฏิหลังนั้นใครที่ได้ไปนอน ก็มักจะพากันได้ยินเสียงร้องไห้ของเธออยู่ตลอด บางคน ก็ได้เห็นเธอออกมาปรากฏกายให้เห็นแบบที่พวกผมได้เห็นนั่นแหละ พอได้รู้แบบนั้น พ่อก็รีบพาผมไปขึ้นรถอย่างเร็ว ไม่คิดเลยว่าจะได้พากันไปนอนกับศพอยู่ในกุฏิเดียวกัน ถึงแม้จะอยู่คนละชั้นก็เถอะ วันนั้นพวกผมจึงกับพากันเลิกเที่ยวเลยล่ะครับ เดินทางกลับบ้านในวันนั้นเลย หลวงพ่อนะหลวงพ่อทำกันได้ ให้ไปนอนเฝ้าศพในกุฏิจนถูกผีหลอก นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ผมได้เคยเจอมากับพ่อ มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวสำหรับใครบางคน แต่คนที่ได้เจออย่างผมนี่ บอกได้คำเดียวเลยครับว่า ผมยังจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม ใครที่ไปเที่ยวที่ไหน ก็ขอให้คุณโชคดี ได้เจอผีเหมือนกันกับผมนะครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด